เก่งมากเปเปอร์ลูก เยี่ยมมากเลยบ๊ายบายช้างก่อนบ๊ายบา
ไปนั่งช้างกันมา
ย ไปนั่งช้างไป <laughs> เราไปขี่ช้างกันดีกว่าค่ะ บุญมั่นน้องเรสเม่เรียกบุญมั่นสิ
กุมาร
บุญมั่น ช้างตัวนี้ชื่อบุญมั่นอายุเท่าไหร่แล้วเหรอคะ
ประมาณ35
อ๋อ35 ปีแล้วเหรอ แม่เขาอายุเท่าพ่อเลยอะ KP Family Fun สวัสดีค่ะ พาลูกเที่ยวคลิปนี้นะคะ แม่ปิ๊กพาลูกๆมาอยู่ที่ มองช้างคาเฟ่ค่ะ ที่อยู่พัทยานะคะ เรามาถึงในเวลา 11 นาฬิกานะจ๊ะ อุ้ยช้างเด็กๆส่องดูตรงนู้นสิ นั่นไง เห็นช้างไหมคะ ฮัลโหล เดี๋ยวเราจะพากันไปขี่ช้างกันอย่างนั้นนะแม่นะ สวัสดีจ้าช้างเลสเม่มาแล้ว นี่ค่ะเรามาดูทางเข้าของเขากันเนาะ
แม่เจน
ไปกันค่ะ
เจนค่ะ
แม่เดินเอง เข้ามาเลย
มาเดี๋ยวแม่จ่ายเองแม่จ่ายอันนี้สิ
1 2 3แชร์ไปค่ะ
มา
เด็กๆมาถึงด้านในแล้วนะคะ
เชิญเลยครับ มีแค่ตู้บริจาคแค่นั้นเองครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะคาเฟ่อยู่ข้างในกำลังจะมีโชว์นะ 11 โมงครึ่ง
หนูคะ เรามาซื้ออันนี้กันก่อนลูก ซื้อกล้วย
เด็กด้วยเหรอ
นี่ไงพ่อไปซื้อให้แล้วค่ะ ราคากล้วยนะคะ ตะกร้าละ100 บาทนะคะ มีทั้งหมด2หวี นี่ เด็กๆรอหน่อยสิคะลูก เข้ามาด้านในร่มรื่นมากเลยค่ะ ก็จะมีป้ายบอกทางนะคะ ว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ มีลานแสดงช้างด้วย วันนี้นะคะ เรามาวันธรรมดาคนไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ หรือว่าไปเยอะอยู่ด้านในแล้ว เรสเม่น้องเรสเม่ต้องเดินระวังนะคะ เพราะว่าทางมันค่อนข้างจะขรุขระนะ หนูขาดูทางด้วย ค่อยๆเดินค่ะ ช้างภาษาอังกฤษว่าไงคะ
เด่นเด่นเด่น
ไม่ใช่แบงค์ค่ะ elephant มาแล้วหนูช้างมาแล้ว น้องแม่เร็วๆช้างเดินมาแล้ว แม่จ๋าแม่เอาอาหารมาให้เขาไหม แม่มาแล้วมาแล้วเหรอ ไม่ เข้ามาก็เจอช้างเลย อ่ะ เป่าเป่าเป่า ให้เลยลูก โอเค เอาเลยลูก เอาเลยเปเปอร์ ไม่ให้เลยค่ะ <laughs> เอาอีกเอาอีกแม่เขายังไม่อิ่มลูก ไปดูลูกงำงำไม่เอาอีกแล้ว ไม่เอาอีกแล้วลูก หนึ่งสอง แม่ไม่ให้เลยไม่ให้เลย ช้างรออยู่ <laughs>
ให้
ไปเลยลูก เอาเขาหยิบได้เขาเก่งลูก อุ้ย
ไปให้
เอาอีกไหมคะอุ้ย
รีบไปก่อนเปเปอร์ไปก่อนเปเปอร์ไปลูก
เปเปอร์เปเปอร์ขึ้นกับอาเปา
ไปไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรขี่หลังเขาไม่ต้องกลัว ตอนนี้นะคะเราก็จะพาลูกขี่ช้างนะคะ ครั้งแรกของพี่เปเปอร์นะ
แม่
<laughs> พี่เป๊ปอยู่ไหนอะ
ไปเลย
พี่โถเห็นเป็ดไหม
นี่ไงเป็ดหรือช้างเหยียบ กวางมีกวางด้วย
มีฟางด้วย
นี่เขาแสดงโชยกันน่ะ
เขาโชว์อะไรกันเหรอคะ
เป็นโชว์การแสดงครับ
อ๋อโชว์การแสดง มีกวางค่ะน้องแม่
อันนี้
เกรง
ฮะ
เกรง แม่ใครอ้วนเหมือนช้าง ใครอ้วนเหมือนช้าง
มัน
บุญมา <laughs> แล้วพ่อแป๊กอ้วนเหมือนช้างไหม
กินโอ้ยฉันกัน
เออนั่นดีนะคะ เขาก็กำลังต่อคิวที่จะเข้าไปในคาเฟ่กันนะคะ นี่นะ ว้าวน้องเม่ช้างจะพาลงน้ำแล้ว บุญม่านเดินดีๆนะ
ไป
แล้วแม่ขา เขาจะพาเราไปลงน้ำแล้วไป บอกเขาขึ้นดีๆสิลูก ขึ้นดีๆนะ หิวไหมถามเขาสิ หิวไหมจ๊ะช้างจ๋า ชอบไหมเปเปอร์ หนึ่งสอง นั่นใช่น้ำมันไหมที่อยู่ในขาเขานะ อ๋อ
ออกตรงข้างหูแล้วก็หลังขา
อ๋อ เวลาที่ช้างตกมันนะคะ เขาบอกว่า น้ำมันมันจะไหลออกจากตัวช้างนะคะ ออกมาจากข้างๆหู แล้วต้องตรงขา แล้วพอเขาตกมันเนี่ย เราต้องจับเขามาอยู่แบบอยู่ตัวเดียวอะนะคะ ใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนกว่าเขาจะหายตกมัน นู่นช้างตรงนู้นนู่นตกมันอยู่นู่นนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงโซนคาเฟ่แล้วนะคะ เราจะมา ต้องสั่งเครื่องดื่ม1แก้วต่อ1ท่าน อ๋อ เพื่อที่จะเข้าไปนี่ โอเค
สั่งเหรอเดี๋ยว
ใช่เขาต้องสั่ง
ก็สั่งอีก
สั่งตรงไหนคะ อ๋อ สั่งที่แคชเชียร์ได้เลยค่ะ น้องเลสแม่มายืนอยู่ตรงนี้ก่อนลูก ต่อคิวต่อคิวลูก เขาให้สั่งเครื่องดื่มนะคะ สั่งเครื่องดื่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เขาจะมีสติกเกอร์ให้เรานะคะ ขอสติกเกอร์หน่อยจ้ะ ปอยแกะมาให้พี่หน่อยเก็บให้พี่ก็เลยสติกเกอร์ นี่นะคะ ติดสติกเกอร์แล้วก็เข้าไปรอด้านในได้เลยค่ะเด็กๆ พอมาถึงคาเฟ่แล้วนะคะ แล้วก็ เลือกนั่งตรงที่มันเป็นโซนแอร์เลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้เราเป็นยังไงบ้างคะ เราร้อนมากเลย ถอดหมวกก่อนก็ได้ลูก เป็นยังไงเมื่อกี้ขี่ช้างมีความรู้สึกไงบ้างคะ
โยไปมาโย
ตื่นเต้นไหม กลัวไหมคะ ฝากแมสกับแม่ปิ๊กก็ได้มา เอาแมสมา
นี่อาค่ะ
อ๋อแม่จะรองคอเหรอคะ เมื่อกี้หนูขี่ช้างหนูมีความรู้สึกยังไง ชอบไหมคะ
จุ่ม
กลัวไหม
จุ่ม
กลัวไหม
ดูนี่
ช้างเขาชื่ออะไรนะแม่จำได้ไหมลูก เขาชื่อบุญอะไร แม่เมื่อกี้แม่ขึ้นไปถ่ายรูปแม่ไม่กลัวเลยเหรอคะ ถ่ายรูปอะ ไม่กลัวเลยตรงริมน้ำอะ ใช่ไหมคะ action ยังไงคะไหนทำนะ action action
ไม่ไปร้านกดพี่กดน้ำมะนาวลงไปแล้ว
เมษา ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เต็มเลย ว้าว
นี่คืออะไรคะ
มาครับ มาครับ
เลสแม่นี่คืออะไรคะ
ระวังจิกนะ
นกแก้วค่ะ นกแก้วเขากำลังกิน
นกแก้ว
เปปเปอร์สีสวยไหมลูก ก็ดูเขากินกล้วยอยู่
ทำไมมันไม่พูดกับเป๊ป้าไม่เป๊
ก็เขากินไงคะ กินกล้วยอยู่ลูก นกแก้วกินกล้วยอยู่
เอ๊ เอ๊
เธอ อร่อยไหม
ระวังนกแก้วมาคอจิก
แม่เร็วเร็วไปกันเถอะบ๊ายบายนกแก้วก่อนค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
บ๊ายบายจ้า เขาบอกว่าระวังนกจิกนะลูก
เราดึงได้ว่าดึงขนปึ้งเสื้อมันสวยดีใช่ไหม
ของขวัญค่ะเอาไปต่อ
ไปสวย
ไปเลยเดิน
แต่ไม่พอไประวังนะคะ
ตอนนี้เราได้ข้าวเกรียบมานะคะข้าวเกรียบให้เด็กๆรองท้องนะคะ ชุดละ50 บาทค่ะ แล้วก็ไส้กรอกนะคะ ชุดละ50 บาทนะคะ
ครับ
ให้เด็กๆรองท้องก่อนนะ เพราะว่าวันนี้เราจะกลับเย็นไหวไหมคะ ไหวใช่ไหม ถ้าออกมาคือออกมาให้คุ้มเลยทำได้หลายที่ แม่จ๋าปะ ไปกันเถอะค่ะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อแม่พาไปซื้อร้านอีกร้านหนึ่งแสนสุขทอยปะไปกันค่ะ
คนหนึ่งก่อนตี
พาแม่ไปเอากรอบรูปก่อนปะ เดี๋ยวลืมกรอบรูป ช้างที่แม่ขึ้นตะกี้เขาชื่อว่าอะไรนะคะ
หนูท่าน
เขาชื่อบุญมั่น
หนูมัด
บุญมั่นอายุเท่าไหร่แล้ว
หนูกู
35 อายุเท่าใคร
อยู่แม่
ไม่ใช่ อายุเท่าพ่อแป๊กเลย แม่อายุเท่าไหร่คะ
หนู เนี่ย
แม่ปิ๊กอายุเท่าไหร่น้องว่า
ไม่ฉัน
คาบาเล่